ถึงกันคุณเน่ยไม่เจอกันนาอะไรเ่าไม่เจอกันนานทุกครูเราหายไปครับหายไปพักหนึ่งนะครับคราวนี้มาพร้อมกับเป็นปีที่3เป็นปีที่สาซีซั่นสามครับซีซั่นสามเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังดําเนินการโดยทีมงานแล้วก็คุณโบกี้แล้วก็น้องโน้ตอยู่หลายท่านบ่นมาทาง Facebook ว่าบ่นมาเลยว่าว่าเทปแรกอ่ะคุยกันน้อยหน่อยได้ไหมคือไม่ไี้ก่ออย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะไปขอดูน้องๆเป็นเจน้องกันดีกว่า ของไฟที่อย <ped> ู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วเป็นความหวังของมนุษยชาติของพวกเราชาวไทนเรียกได้ว่าเจ้าหน้าที่ทุกเขื่อนเนี่ยจะต้องมาเจอเธอผมขอไปรับแล้วกันโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับน้องอาเบียสวัสดีครับถ้าไม่มีหนูเนี่ยพี่ไม่เคยมือสั่นทำารขนาดนี้นะ ที่รัสซีานผ่านมาเขาแข็งแรงแซวยับตลอดยืนไม่ใกล้ไม่กล้าแซวเลยโอ้ยทศใส่ตาไม่ได้มองอะถึงว่าแกใส่บ่นดำไอเลวโอ้ยโอยพอแล้วพอแล้วพอแล้วคุณพี่มีชิ้ชู่วไหมครับเลือดเลือดไหลเลือดไหลออกจมูกนิดนึงให้หนึ่งประโยคของคะแนนเออรักเขาป้ะ เฮ้ยโอเคโอเคขอบคุณครับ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 อย่าพึ่งเปล่าน้องยไม่ได้เล่นเออคนแรกครับก็เป็นน้องกุยฝ้ายครับผมไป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 แล้วเจ้าไปไปไปเห็นไหมพอไม่จับก็เป็นอย่างนี้หนึ่งเฮ้ยสองเดินจะให้มาโอ้ยแสบแสบ ทำไมครับทานเข่าเก่งมากาไพดีกยืนขายตรงเก่งกนวันนี้เราทำไร้งไมัดไปด้วย่ตอ้ยโหนี่มุล้วนอีกานเีให้เลยชอบมพัเ้เอาร้อีกรูแ้วครับแบโ้ยี่บ้ทัาม้องีครับ่า้อเด้วอะไเฮ้ยเอาลบเอาง่ายเลย้ยง่ายโ้ยเฮ้ยเอ้ยโอ้ยอยาโอ้ยเอ้ยโอ้ยอย่าพีแรงอย่าพี่แรก้ย 2นาที45ครับเหลืออีกแปดเจ็ดหมดาเอาครับ่างรอแล้วคะ ไม่ต้องสั่งเลยใช่ไหมครับพร้อมนะครับยังดีดีนะชนะเลยนะเฮ้ยแฮปปี้โอ้โหบางคนเราก็ไม่อยากให้ขึ้นจากน้ำครับออฟอฟอยู่ในน้ำได้ไหมลูกนานๆเลยเออใช่มาเดี๋ยวปอดบ้าแก้วมีประโยชน์ไหมครับมีนิดนึงค่ะนิดนึงใช่ผมอาจระวังมดขึ้นมาได้ลูกนะ มังกรมังเล่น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 หาคนนี้สอดเลยผมมังกรเรียบร้อยองเ่นลองเล่นโอ้โหมันไม่เหมือนที่เตรียมกันไว้เลยครับแหมเฮ้ราจะโชว์ทีครับที่ติดตามฮาราจุกรูเอาอยู่ในเชฟนี้นะครับผมในทริปนี้ด้วย เป็นทริปที่ 2, 2> สองลาของสองซีทั้งสามแล้วนะครับขอบคุณจริงครับลากันไปครั้งหน้าสน,นุกกว่านี้แน่นอนครับสวัสดีครับอะไรกูเอาโย